สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะมาอยู่กับเจ้ากระบอกนี้นะคะ สีทองอร่ามมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Colt Gold Cup Trophy นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นปืนกึ่งอัตโนมัติขนาด จุดสี่ห้า เอ ซี พี นะคะ สวยงามไหมตากล้อง
โอ้โหสวยมากครับ
นี่เดี๋ยวใส่ magazine magazine ก็ทำเป็นสีทองมานะคะ คือรีวิวตัว Colt Gold Cup เนี่ยอาจจะเห็นในหลายๆคลิปในหลายๆช่องแล้วนะคะ คราวนี้โมจะมารีวิวนะคะ การที่เจ้าของนำปืนนะคะ ไปทำสีขนาดนี้นะคะ คือกระบอกนี้ราคานี่คือแบบแสนกลางๆแน่ๆนะคะ คือ up up เลยอะ่ะ เออแล้วกล้าไปทำสีนะคะ อันนี้เป็นสีชุบ พี วี ดี สีทองนะคะ แล้วก็ทำทุกส่วนเลยนะคะ ทุกคนถ้าแกะเข้าไปดูเนี่ยก็คือทุกส่วนเลย แล้วก็ magazine อ่ะก็ทำนะคะ มีเดิมๆเนี่ยก็จะมีศูนย์ตัวนี้นะคะ ที่เป็นศูนย์ของโค้ศูนย์หน้า fiber optic นะคะ ศูนย์หลังปรับได้บนล่างซ้ายขวา สวยงามมากๆเลยนะกล้องอ่ะตากล้องช่วยบรรยายความรู้สึกออกมาหน่อยสิ เห็นยิ้มอยู่หลังกล้องอันนี้
ก็ต้องต้องชื่นชมเจ้าของปืนนะพี่เบิร์ต
ค่ะ
คือปืน
ที่กล้าไปทำ
ปืนราคาแพงมากแล้วก็กล้าเอาไปทำแบบนี้ก็โหแล้วทำออกมาคือทำออกมาดีนะสวย
ใช
แล้วก็ไอ้
่
feeling การดึงสไลด์เนี่ยลื่นขึ้นเยอะเลย
อืม
ลื่นแล้วก็ไกอะไรก็ลื่นขึ้นจากการชุบ
อ่าฮะ
พี วี ดี
คือแค่ชุบ พี วี ดี เหรอตากล้อง เขาเปลี่ยนอะไรด้วยไหม
อ๋อมีเจ้าของเขาแจ้งว่ามีเปลี่ยนไส้ในเป็นชุดแต่งมาด้วย
อืม
ลดน้ำหนักไกนะแต่ไอคุณสมบัติของ พี วี ดี เนี่ยก็ช่วยทำให้อ่า fitting ปืนเนี่ยลื่นขึ้นอยู่แล้วทั้งการเดินไกทั้งสไลด์ทั้งอะไรครับ
อ่า ได้สุดยอดไปเลยนะคะทุกคน ตัวนี้อ่ะก็เป็นปืน full size นะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ ก็คือลำกล้อง ห้า นิ้วนะ แล้วก็เป็นระบบปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็สวยงามตามที่ทุกคนเนี่ยชอบกันนะคะ ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นี่คือใครๆก็ชอบอยู่แล้วนะคะ ทรงนี้เป็นทรงที่สวยคลาสสิกเลยค่ะ ก็จะลองปั้นกลุ่มนะคะ ยิงกันสนุกๆนะคะ ดู feeling ปืนกันนะคะ ห้า นัด ในระยะ
โอ้
ห้า เมตร
คุณโมใช้ลูกจริงอีกแล้วนะครับ
มันต้อง recoil แรงแน่ๆเลยตากล้อง ใส่ไปกี่นัดแล้วเนี่ยตากล้อง น่าจะห้านะ เริ่มกันเลยนะคะ ขอตัวแล้วกันนะตากล้อง อุ้ย
ปืนติดครับ
อุ้ย อ่าโอเค ห้านัดค่ะ ก็ ขอบคุณเจ้าของปืนนะคะ อีกครั้งนะคะ พี่เบิร์ดแล้วก็นำกระสุนมาให้ทดสอบกันด้วยนะคะ กล้องก็โหลดไปอีกห้านัดนะคะนะคราวนี้ดู
โอ้โหลื่นมาก
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
คือแล้วยิงก็โอเคเลยนะ แต่ว่า recoil ก็เจ็บมือนิดนึง แต่กล้องจะเป็นหัวนะคะ หัวแล้วกล้องหัว หน้า ก็มาสรุปกันนะคะสำหรับโมนะคะ ก็จะเป็นโซน A ด้านล่างที่ตัวนะคะ ก็เข้าวง A หมดเลยนะคะ คือการยิงเนี่ยคือโมรู้สึกว่าโอเคยิงสนุกเลยอะทุกคนคือ แล้วก็คือจับศูนย์อะง่ายมากๆเลยยิ่งเป็นศูนย์ fiber optic อย่างนี้เห็นชัดมากนะคะ ส่วนแรง recoil เราใช้กระสุนจริงนะคะ ก็คือมีแรง recoil อยู่พอสมควรนะคะ แล้วของตากล้องนี่ก็คือเป็น A ด้านบนนะคะ ในหัวตากล้องทำไมหาย
อันนี้อันนี้นัดนัดแรกครับ
อ่านัดแรกแล้ว
ไกลเบามาก
แล้วตากล้องยิงไปกี่นัดห้านัดไม่ใช่หรอแล้วหายไปเลยนัดหนึ่ง
ยิงไปห้านัด หายไปนัดหนึ่งคือพอยิงประมาณนัดที่สี่ที่ห้าเนี่ยรู้สึกว่าปืนมันยิงได้เร็วก็เลยอยากเร่งขึ้นมันเลยหลุดไป
อืม ยิงสนุกว่างั้นเลยหลุดเลยตุ๊บตุ้มตุ้มตุ้มก็เลยหลุดหายไปเลยนะคะหนึ่งนัด
ใช่ ส่วนส่วนนัดแรกมันก็เป็นแบบไกลมันไกลมันเร็วมากอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่ชินเลยกระตุกลงมา
ค่ะแต่ว่าจากที่เห็นเนี่ยจะเห็นเลยทั้งโมทั้งตะกล้องเนี่ยจะมีปืนติดอยู่นัดหนึ่งทั้งคู่นะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าเรากิบสูงใช่ไหมตะกล้อง
ครับ
อาจจะยังไม่ค่อยถนัดกับปืนแบบทรงนี้
นิ้วโป้งมันไปดันสไลด์
อ่า มันก็เลยมีการติดขัดอยู่หนึ่งนัดนะคะ แต่ว่าก็เคลียร์ได้ทันทีเนาะ แล้วก็ในเรื่องของไกปืนนะคะ คือแบบทุกคน คือไกแบบ คือคือคมมากเลยนะ แล้วก็คือแบบไม่ได้หนักเลย ตึ๊กเลยอะ่ะ เป็นปืนที่ยิงสนุกกระบอกหนึ่งเลยนะคะสำหรับปืนตัวนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ ติดตามชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Channel Mo แล้วก็กดติดตาม Channel Mo ด้วยนะคะ